สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับเจ้า Suzuki caribian sportmind รุ่นปี 2006 แต่งหล่อใส่คิ้วล้อหนาพร้อมล้อยื่นๆออกจากตัวถังรถ แต่งองค์ทรงจี๊ปหล่อเท่คล้ายจี๊ปแรงเลอร์แบบนี้ คันนี้จะเป็น Suzuki caribian sportmind รุ่นปีสุดท้ายปี 2006 สีเดิมบางจากโรงงานสวยๆใสทั้งคัน ยกสูงเทิร์นเพลา จะได้ทรงสูงใหญ่สะใจ วิธีการยกสูงของ Suzuki Caribbean นั้นจะแบ่งใหญ่ๆได้ 2 แบบคือ 1 ยกสูงแบบเปลี่ยนแหนบและชุดตรงเตง และ 2 แบบเทิร์นเพลาเช่นคันนี้ จะได้ความสูงที่สะใจ ได้ทรงที่สูงใหญ่และทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ไกลขึ้น คันนี้จะแต่งสไตล์โหดๆแบบรถจี๊ปแรงเลอร์อย่างที่กล่าวไปข้างต้น ใส่คิ้วล้อ 6 นิ้วหรือ 15 เซน พร้อมล้อกระทะออฟเซ็ตลบสุดตารางบวกกับอะแดปเตอร์ ทำให้ตัวรถดูหนาและมีมิติมากขึ้น คันนี้จะเป็นสีเดิมจากโรงงานเพจ SJ413 ยังคงอยู่ สีสวยใสทั้งคัน กระจังหน้าเดิมๆ ฝากระโปรงปิดเรียบสนิท ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก กันชนแต่งทรงเขาเตี้ยสไตล์ ARB นี่ดูสีรถใกล้ๆกันครับ สีเงาๆฉ่ำๆ ท้ายเดิมทรงสวยๆ ภายในกระบะสวยๆ ไม่เคยใช้งานหนัก ตัวสีด้านบนหลังคาเงาๆฉ่ำๆกันเลยครับ ช่วงล่างแต่งยกสูงแบบเทิร์นเพลาและเปลี่ยนช็อคอัพ Profender ทั้งชุด พร้อมทั้งถังแต่งน้ำมันเชื้อเพลิงอลูมิเนียม ช็อคอัพด้านหน้าพร้อมทั้งช็อคอัพกันสะบัดของ Profender พาไปชมภายในกันบ้างดีกว่าครับ ภายในเดิมสะอาดเนียบ เบาะนั่งโดยสารไม่มีขาดหรือปะ บุนวมใต้หลังคาสวยสะอาดตา เบาะนั่งโดยสารด้านหลังเดิมๆไม่มีขาด ชุดแผงคอนโซลหน้าเดิมๆไม่มีแตกหรือร้าว มีเพียงสีซีดบ้างตามประสารถมือสอง ทีนี้มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้าง SJ413 เครื่องยนต์เดิมจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,300 ซีซี ตัวสปอร์ตไมล์จะเป็นเครื่องยนต์ G13B หัวฉีด คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน มีแต่งใส่หม้อน้ำอลูมิเนียมเพิ่มเพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้น ใครสายหล่อเท่แบบนี้ห้ามพลาดครับ โทร 099-353-5678 และฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจ Facebook YouTube และ TikTok จะได้ไม่พลาดรถหล่อๆแบบนี้ สวัสดีครับ